สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ map Anime Kingdom นะทุกคน และคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาอธิบายอัปเดต ศูนย์จุดห้า ของ map Kingdom นะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน อย่างแรกเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อัปเดต ศูนย์จุดห้า ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่มีอวตารมาใหม่ครับคนดู เดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกนะครับว่าอวตารแต่แล้วอวตารของด่าน สี่ ด่านนะ ตอนนี้ไม่มี สี่ ด่านนะคนดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ อวตารที่หนึ่งนะครับก็คือ Lucky นั่นเองนะ อวตารที่ สอง ก็คือ เอ็กซ์ พี อวตารที่ สาม ก็คือ damage ครับคนดู แล้วแล้วก็อวตารที่สี่นะครับนั่นคือเงินกับ drop นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันแอบอวตารอยู่ตรงไหนนะ คือเราต้องตีมอนของอวตารนั้นให้ตายนะ แล้วมันก็จะสุ่ม drop เดี๋ยวพี่ก็จะพาหาอวตารเลยละกันไป คือเรามาตรงนี้นะไอเนี่ยไอที่ test damage เดี๋ยวทดสอบนะ คือเรามาตรงนี้เลย มันอยู่ข้างหลังทดสอบ damage นะ นี่ทำตามพี่เลยครับคนดู นี่ครับ เข้ามาแล้วก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่นะครับเขาตีอยู่นะ เขาตีอยู่อะคนดูเห็นไหมอันนี้คือเขาจะเอาอวตารนะ อวตารนี่คือได้ lucky นั่นเองนะคนดู เห็นไหมเขาตีอยู่นะครับ ก็เราก็ต้องตีเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด่านที่สองครับ ด่านไททันนั่นเองนะ โอเค มาตรงนี้เลยครับ ด่านที่สองเราก็ต้องไปสุดๆเลยครับ ทุกคน มาตรงริมน้ำนะ เดินมาเรื่อยๆครับ เดินนี่เดินผ่าน อันนี้คือเราต้องผ่านไททันกรามนะ เมื่อกี้ไททันกราม แล้วก็ผ่านไททันเกาะนะครับ นี่เดินมา ตึ้งตึ้งตึ้งแนะนำว่าหาสัตว์ขี่นะ จะได้แบบวิ่งไวนะคุณดู ถ้าเดินน่าจะช้าเหมือนกันนะ ถ้าเดินอ่ะ โอเคครับ มันอยู่ตรงสุดเลยครับ สุดซอยอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ ไปเลยสุดๆเลยครับ นี่ครับทุกคน ตรงนี้เลยนะครับ อวตารนี้นะครับ เอเรนเยเกอร์นั่นเองนะ เลือดมันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะคนดู เอเรนเยเกอร์นะ นี่เราก็ตีไปเรื่อยนะคนดู ไม่รู้จะ drop หรือเปล่านะ โอกาส drop มันก็ยากเหมือนกันนะคนดูทำไปเล่นไปนะครับ มันแล้วแต่ดวงนะว่าเราจะดวงดีหรือเปล่า มันมีแบบโอกาส drop แต่ไม่รู้ว่ามัน drop เท่าไหร่นะครับ เลือดมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ครับ มันจะได้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ็กซ์ พี นะทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ็กซ์ พี นะ ประมาณนี้เลย นี่นะก็ตีเรื่อยๆครับ เอ เอฟ เค อุ้ยมันยากอยู่นะ พี่ว่ามันได้ยากอยู่นะคนดู เนี่ย เอ เอฟ เค ตีไปเรื่อยอะสมมุติถ้ามันจะได้มันจะขึ้นกลางหน้าจอนะคนดู แล้วเราก็ไปดูที่กระเป๋านะครับ นี่มันก็จะขึ้นมานะ แต่เราไม่ได้ไงประเด็นอะประเด็นคือตียากอยู่อะดูดิ ยากจัดนะครับคนดู เดี๋ยวเราไปด่านที่สามต่อนะครับ ด่านวันพันแมน พี่ว่านะไอตัวหัวโล้นๆเนี่ยเหมือนไซตามะเลยนะเว้ยไม่รู้ว่าไซตามะหรือเปล่านะหัวโล้นๆแบบนี้มีแค่ตัวเดียวแหละ คือมันอยู่ข้างบนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่พาไป อ่ามันอยู่ข้างบนนะคนดูเราหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์ขี่ไต่ไปครับคนดู ไต่ไปเรื่อยๆ พี่ว่านะแนะนำเลยนะครับเอาตัวไททันดีกว่า พี่แนะนำนะให้ใส่ไททันดีกว่านะดูทรงเนี่ย นี่ไททันดีกว่าไททันมันตัวใหญ่ ดึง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 ขึ้นไปครับคนดูดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ถ้าเรามีไททันอ่ะมันจะสบายครับคนดูมันจะขึ้นง่ายเห็นปะทุกคนพี่เจอละเห็นปะเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮึบฮึบ ฮึบมันขึ้นยังไงวะฮึบ ฮึบฮึบเนี่ย ฮึบฮึบ ค่อยๆปีนครับคนดูฮึบฮึบนี่ไซตามะอยู่นี่ครับคนดู เลือดมันอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม นะอันนี้คือได้ damage นะ ศูนย์จุดสอง damage เลยถามว่าเราจะตีไหวหรือเปล่านะครับทุกคน ตีไหวไหมโอ้โหตีถ้าไม่เข้าเลยฮะคนดู ได้วันพันแมนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะนี่ตรงข้ามมาเลยก็เปิดไข่เลยครับโดนเห็นปะแล้วก็ปีนมาเรื่อยๆครับนี่ตรงข้ามเลยประมาณนี้ครับมันดู ดึง ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดท้ายกันดีกว่าว่าเป็นยังไงคลิปวิดีโอนี้พี่ก็อธิบายเร็วๆนะทุกคนก็ถ้าใครไม่ทันนะครับค่อยๆกอดูนะนี่ ต่อไปนะครับก็คือมาตรงนี้ครับทุกคนให้มาตรงนี้นะเดินตรงมาข้างหน้าบอสเลย ตรงมาหน้าบอสเสร็จ อ่าประมาณนี้ให้น้องๆเลี้ยวซ้ายมือนะครับตรงไข่นะเลี้ยวไปตรงนี้ครับทุกคน เลี้ยวมานี่แล้วก็กระโดด กระโดดครับไปเรื่อยๆครับกระโดดกระโดดต่อครับ ตรงอย่างเดียวครับตรงอย่างเดียวตรงตรงตรง นี่ นี่ก็เจอแล้วครับทุกคนตรงนี้เลยครับ นี่เป็นไงเจอแล้วครับอันนี้โกโจนะเลือดอยู่ที่ประมาณ สอง บี ครับคนดูก็อ่ามันจะได้เงินนะ ศูนย์จุดสอง เงินแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง drop นะครับได้สองอย่างเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเรื่องโค้ดนะครับให้กดไปที่ตะกร้านะคนดูแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะอันนี้ก็คือโค้ดที่หนึ่งนะคนดูอ่า ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือโค้ดที่สองนะครับคนดู มาแล้วมีประมาณสองโค้ดนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายหรือบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี